เคยไหม ที่เราพยายามทำให้ใครสักคนรัก จนวันหนึ่ง เราไม่เหลือตัวเองให้รักอีกต่อไป เราเริ่มยิ้มในแบบที่เขาชอบ เริ่มพูดในแบบที่เขาอยากฟัง เริ่มปรับตัว จนค่อยๆลืมไปว่า เสียงของเราเคยเป็นยังไง แล้วอยู่ดีๆ วันหนึ่งเราก็เงียบ ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะเหนื่อยจากการต้องพยายามให้ถูกรัก เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนั้นเพื่อจะได้เป็นที่รัก ทำไมเราถึงกลัวจะไม่ถูกรักมากกว่ากลัวจะไม่รักตัวเอง ความจริงคือ ไม่มีใครเกิดมาเพื่อพิสูจน์คุณค่าให้คนอื่นเห็น และไม่มีใครต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้สมควรถูกรัก เพราะบางที เราน่ารักที่สุดในวันที่เราไม่พยายามอะไรเลย วันนี้เราจะมาคุยกันอย่างช้าๆว่าทำไมการพยายามเป็นที่รักกลับทำให้เราลืมว่าตัวเองก็น่ารักอยู่แล้ว และจะทำอย่างไรให้เรากลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่า คุณมีค่า บางครั้ง เราพยายามจนลืมไปว่าเราเคยเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว เราพยายามพูดให้น่าฟัง พยายามทำตัวให้น่าชอบ พยายามไม่ทำให้ใครผิดหวัง พยายามให้มากพอ จนลืมถามตัวเองว่า แล้วฉันล่ะ ยังรู้สึกมีความสุขไหม มันเริ่มจากความตั้งใจดี เราอยากให้คนอื่นสบายใจ อยากให้เขารัก อยากให้เขาอยู่ แต่ทีละนิด ความพยายามนั้นกลายเป็นภาระในใจ เรายิ้มในวันที่ไม่อยากยิ้ม พูดคำว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ใจมันพัง ยอมรับทุกอย่างเพียงเพราะกลัวการถูกปฏิเสธ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า external validation การมองหาความยืนยันจากภายนอก เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่าคุณค่าของตัวเองต้องถูกรับรอง เราจะเริ่มยกพลังในชีวิตให้กับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว รอยยิ้มของเราขึ้นอยู่กับสายตาของเขา ความมั่นใจของเราขึ้นอยู่กับคำพูดของเขา และความสุขของเรา ขึ้นอยู่กับการที่เขายังอยู่หรือไม่ มันคือกับดักของหัวใจ ที่ค่อยๆทำให้เรากลายเป็นเวอร์ชันหนึ่งของตัวเองที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นพอใจ ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่แท้จริงของเราเลย แต่รู้ไหม ความน่ารักของคนเรานั้นมันไม่เคยต้องพยายามให้ได้มา เพราะมันอยู่ในตัวเราตั้งแต่ต้น อยู่ในความจริงใจ อยู่ในรอยยิ้มที่ออกมาจากความเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่รอยยิ้มที่เราฝืนเพื่อให้ใครชอบ บางครั้ง การพยายามมากเกินไป ไม่ได้ทำให้เราถูกรักมากขึ้น แต่มันทำให้เราลืมตัวตนที่น่ารักโดยธรรมชาติของเราไป จิตวิทยาอธิบายว่า สมองของเราจะรู้สึกขาด เมื่อเราให้ความหมายกับความรักว่าเป็นรางวัลที่ต้องทำให้ได้ แต่ในความเป็นจริง ความรักไม่ใช่รางวัล มันคือความเข้าใจที่เกิดขึ้นระหว่างหัวใจสองดวง ถ้าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครบางคนยอมรับ แปลว่าความรักนั้นอาจไม่ได้เติบโตจากความเข้าใจ แต่มันกำลังเติบโตจากความกลัว และเมื่อความกลัวเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ เราจะไม่มีวันรู้สึกปลอดภัยเลย แม้เขาจะยังอยู่ตรงนั้นก็ตาม ลองถามตัวเองดูสักครั้ง ว่าคุณอยากให้ใครสักคนรักคุณ หรืออยากให้เขารักในสิ่งที่คุณพยายามจะเป็น เพราะถ้าใครสักคนจะรักเราได้จริงๆ เขาจะรักแม้ในวันที่เรายังไม่สมบูรณ์ ไม่ใช่เพราะเราพยายามพอ แต่เพราะเราเป็นเรา อย่าลืมนะ ความน่ารักของเราไม่ได้อยู่ในสายตาใครเลย มันอยู่ในใจเราเสมอ แค่เราต้องกล้าหยุดพยายาม เพื่อกลับมาเห็นมันอีกครั้ง หลายครั้งที่เราพยายามเป็นที่รักของใครสักคน ไม่ใช่เพราะเราอยากทำตัวดีเกินไป แต่เพราะเรายังพกรอยแผลจากวัยเด็กอยู่ในใจตั้งแต่เด็ก เราอาจเคยถูกบอกว่าถ้าอยากให้คนอื่นชอบต้องทำตัวแบบนี้ ถ้าอยากให้เขารักต้องไม่ทำผิด หรือแม้แต่ถ้าอยากได้คำชมต้องทำให้ดีพอ คำพูดเหล่านี้ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ทำให้เราเชื่อว่า ความรักคือสิ่งที่ต้องแลกมา ต้องพยายามจนลืมตัวเอง และพยายามจนเหนื่อยล้า บางคนโตมากับการถูกมองข้าม ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน คำชมก็ไม่เพียงพอ ความรักก็ไม่เต็มหัวใจ และสิ่งนี้ได้สร้างวงจรความกลัวและความพยายามที่ติดตัวเรามาตลอดชีวิต ในเชิงจิตวิทยาสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่า conditional love ความรักแบบมีเงื่อนไข เราถูกสอนให้เชื่อว่า ถ้าอยากให้ใครรักต้องเปลี่ยนตัวเอง ถ้าอยากมีค่าต้องทำให้เขาพอใจ และเมื่อเราเติบโตเราจึงติดนิสัยพยายามเป็นคนที่คนอื่นต้องการ มากกว่าการเป็นคนที่ตัวเราเองต้องการ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเราถึงเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว ทำไมเราถึงยิ้มทั้งที่อยากร้องไห้ ทำไมเราถึงยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ใครรักเรา แต่ความจริงคือ เราสามารถเลือกที่จะรักตัวเองได้ แม้เราเคยถูกสอนว่า ความรักต้องแลกกับการทำดี ลองคิดถึงตัวเองสักครู่ คุณเคยพยายามอย่างหนักเพื่อให้ใครรักไหม เพื่อให้ใครมองเห็นคุณค่า แล้วคุณเคยหยุดถามตัวเองไหมว่า ฉันมีค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรหรือเปล่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจตัวเอง และการปลดล็อกวงจรความกลัวที่เกิดจากรอยแผลในอดีต เพราะเมื่อเราเข้าใจว่า ความรักไม่ได้จำเป็นต้องแลกด้วยความเจ็บปวด เราเริ่มเรียนรู้ที่จะหยุดพยายามและเริ่ม กลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง ท้ายที่สุด บาดแผลจากวัยเด็กไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแก้ไขทันที แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจและโอบอุ้ม เพื่อให้หัวใจได้หายใจ และให้เรากลับมารู้สึกว่า ฉันน่ารักอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพยายามเพื่อใคร เคยสังเกตตัวเองไหม ว่าบางครั้งเราไม่รู้สึกเหมือนตัวเองเลย เหมือนภาพในกระจกไม่ใช่เราจริงๆ ในจิตวิทยามีสิ่งหนึ่งเรียกว่า mirror self หรือตัวตนในกระจก มันคือภาพของเราที่สะท้อนออกมาจากสายตาคนอื่น เมื่อใครมองเราด้วยความผิดหวัง เราจะเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอ เมื่อใครมองเราด้วยความเฉยชา เราจะเริ่มสงสัยว่าฉันสำคัญจริงหรือ และเมื่อใครมองเราอย่างรัก เราจะเริ่มรู้สึกอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน เราหลายคนโตมากับการสะท้อนนี้ จากพ่อแม่ ครู เพื่อน หรือสังคมรอบตัว ภาพที่สะท้อนออกมา บางครั้งเป็นภาพที่เราไม่ได้เลือก บางครั้งเป็นภาพที่เราไม่ชอบ แต่เรากลับเชื่อว่ามันคือความจริง เราจึงเริ่มสร้างตัวตนเวอร์ชั่นต่างๆ เวอร์ชั่นที่น่ารักพอสำหรับเขา เวอร์ชั่นที่ฉลาดพอสำหรับคนอื่น เวอร์ชั่นที่เก่งพอที่จะถูกรัก แต่ยิ่งสร้างตัวตนเพื่อคนอื่น เราก็ยิ่งไกลจากตัวเองที่แท้จริง เราลืมเสียงหัวใจตัวเองไปทีละนิด จนบางวัน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไร ลองถามตัวเองดู วันนี้คุณกำลังใช้สายตาของใครมองตัวเองอยู่ คุณกำลังวัดคุณค่าของตัวเองจากคำพูดของใคร หรือคุณกำลังฟังเสียงหัวใจตัวเองอยู่ไหม การเข้าใจ Mirror Self คือการตระหนักว่า คุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเห็นหรือไม่เห็น คุณค่าแท้จริงอยู่ที่ใจคุณ อยู่ที่การยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และอยู่ที่การให้อภัยตัวเองในทุกความผิดพลาด บางครั้ง การที่เราหยุดพยายามเป็นคนที่ใครอยากให้เราเป็น คือจุดเริ่มต้นของการเห็นตัวเองอย่างแท้จริง ลองเงยหน้ามองตัวเองในกระจกครั้งต่อไป ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ต้องปรับตัวเพื่อให้ใครชอบ แค่ยิ้มให้ตัวเองและสังเกตว่า ความอบอุ่นและความน่ารักของคุณ มันไม่เคยหายไปไหนเลย นี่คือเวลาที่หัวใจจะเริ่มสงบ เวลาที่เราจะเริ่มเข้าใจว่า การพยายามเป็นที่รักของคนอื่น ไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะเมื่อคุณรักตัวเองได้เต็มที่ ตัวตนเวอร์ชั่นต่างๆ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อใครก็ไม่สำคัญ คุณก็กลับมาเป็นคุณอย่างแท้จริง และนั่นคือความงดงามที่สุด เคยสังเกตไหม ว่าบางครั้งเราทุ่มเทให้ใครสักคนอย่างเต็มหัวใจ แต่กลับรู้สึกเหนื่อยและว่างเปล่าในเวลาเดียวกัน นี่ไม่ใช่เพราะความรักของคุณน้อยเกินไป แต่เพราะความกลัวกำลังอยู่ข้างหลัง ในทางจิตวิทยา ความกลัวนี้เรียกว่า fear of abandonment หรือความกลัวที่จะถูกทิ้ง สมองของเราจะทำงานหนัก เพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ได้ เราจะพยายามทำให้เขาพอใจ พูดสิ่งที่เขาอยากฟัง ปรับตัวในทุกเรื่องที่คิดว่าจะทำให้เขาอยู่ต่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราเริ่มละทิ้งตัวเอง เราลืมฟังเสียงหัวใจตัวเอง และบางครั้ง เราก็เริ่มเกลียดความรู้สึกของตัวเอง ความกลัวที่จะถูกทิ้งเกิดจากรอยจำในอดีต อาจเป็นจากความสัมพันธ์ในวัยเด็ก อาจเป็นการถูกมองข้ามหรือไม่ถูกยอมรับ หรือแม้แต่การถูกปฏิเสธครั้งใหญ่ที่ฝังอยู่ในใจ เมื่อความกลัวนี้อยู่กับเรา มันจะแฝงตัวอยู่ในทุกการกระทำ ทุกรอยยิ้ม ทุกคำพูด ทุกการพยายาม และทำให้เราคิดว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง ฉันอาจสูญเสียเขาไป แต่ความจริงคือ ความรักที่ยั่งยืนไม่เคยเกิดจากความกลัว ความรักที่แท้จริงเกิดจากความเข้าใจและการยอมรับ ลองสังเกตตัวเองสักนิด คุณเคยพยายามมากเกินไปเพื่อไม่ให้ใครจากไปไหม เคยยอมทุกอย่างทั้งที่ใจอยากพูดตรงข้ามไหม เคยยิ้มทั้งที่เจ็บปวดไหม นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในวงจรของความกลัว และไม่ได้อยู่กับความรักที่แท้จริง แต่ข่าวดีคือ เราสามารถเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่กลัวการสูญเสีย เริ่มจากการฟังเสียงหัวใจตัวเอง ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และให้ความรักตัวเองก่อนใครอื่น จิตวิทยาแนะนำว่าการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน และการยอมรับว่าฉันพอแล้ว จะช่วยให้เราหยุดวงจรความกลัว และเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขแท้จริง ลองใช้เวลาหายใจเข้าลึกๆ และพูดเบาๆในใจว่า ฉันไม่ต้องกลัวการสูญเสีย ฉันคู่ควรกับความรักโดยไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไร ทุกครั้งที่คุณทำแบบนี้ หัวใจจะเริ่มสงบ และความรักจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตาม แต่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกได้เองจากภายในใจคุณ ท้ายที่สุด เมื่อคุณหยุดวิ่งตามความรักเพื่อเอาชนะความกลัว คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริงคือการยอมรับตัวเองก่อน แล้วจึงรักคนอื่นได้อย่างเต็มหัวใจ ความรู้สึกของความเหนื่อยที่เราไม่เคยพูดออกมา เคยไหม ที่คุณพยายามยิ้มทั้งที่หัวใจอยากร้องไห้ ที่คุณพยายามเข้มแข็งทั้งที่เหนื่อยล้า ที่คุณพยายามเป็นคนที่ใครบางคนอยากให้คุณเป็น จนลืมถามตัวเองว่า ฉันโอเคไหม นี่คือความเหนื่อยที่ไม่เคยพูดออกมา ความเหนื่อยที่ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นความเหนื่อยทางใจ ความเหนื่อยที่เกิดจากการต้องพยายามให้ใครรัก หรือจากความกลัวว่าจะสูญเสียใคร ในทางจิตวิทยา นี่คือผลลัพธ์ของวงจร exterior validation บวก fear of abandonment เมื่อเราต้องพึ่งพาความรักหรือการยอมรับจากคนอื่น เราจะยอมทนทุกอย่าง แม้บางครั้งมันจะทำร้ายตัวเอง เราจึงเจอกับความรู้สึกซ้อนกันอยู่ในใจ เหนื่อย แต่ยังยิ้ม เจ็บ แต่ยังพยายามเข้าใจคนอื่น อยากร้องไห้ แต่ยังต้องเข้มแข็ง และยิ่งเราไม่พูดออกมา ยิ่งเก็บความเหนื่อยไว้คนเดียว หัวใจจะเริ่มหนักขึ้นทีละนิด จนบางวัน เราแทบไม่รู้สึกถึงความสุขเลย นี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่า ทำไมฉันถึงเหนื่อยขนาดนี้ ทั้งที่ฉันก็พยายามทุกอย่างแล้ว ความจริงคือ คุณไม่ได้ผิดที่เหนื่อย และคุณไม่ได้อ่อนแอ เพราะไม่สามารถทนทุกอย่างได้ ความเหนื่อยนี้ คือสัญญาณว่าหัวใจของคุณต้องการการฟื้นฟู และต้องการการพักจากการพยายามทำให้ใครรัก ลองหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ และถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันโอเคไหม วันนี้ฉันรักตัวเองพอหรือยัง นี่ไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจ แต่เป็นเรื่องของการให้เวลากับหัวใจตัวเอง การยอมรับว่าคุณก็เหนื่อย และไม่เป็นไรที่จะพัก ในมุมจิตวิทยา การยอมรับความเหนื่อยและความรู้สึกของตัวเอง คือก้าวแรกสู่การรักตัวเองอย่างแท้จริง self-love เมื่อคุณเริ่มฟังหัวใจตัวเอง เริ่มโอบอุ้มความเหนื่อยและให้ความรักกับตัวเอง คุณจะพบว่า ไม่ต้องพยายามให้ใครรัก ก็สามารถรู้สึกว่าตัวเองมีค่าได้ และหัวใจที่เคยเหนื่อยจะเริ่มสงบ พร้อมเปิดรับความสุขที่แท้จริง ท้ายที่สุด ความเหนื่อยที่เราไม่เคยพูดออกมาไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องปกปิดอีกต่อไป ลองยอมรับมัน โอบอุ้มมัน และพูดเบาๆในใจว่า ฉันเหนื่อย แต่ฉันยังพออยู่ ฉันรักตัวเองแม้ไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อตามใจใคร เพราะนั่นคือก้าวแรกสู่ความสงบและความรักที่แท้จริง จากภายในตัวเราเอง จิตใจของคนเราจะเริ่มเยียวยาเมื่อเรายอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรัก ไม่ต้องเก่งเพื่อให้ใครเห็นค่า ไม่ต้องฝืนยิ้มในวันที่หัวใจเหนื่อย ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นเพียงเพื่อให้ใครพอใจ เพียงแค่หยุด และพูดกับตัวเองว่า ฉันมีค่าพอ แม้ในวันที่ฉันไม่สมบูรณ์ นี่ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่เป็นการฝึกจิตใจให้สงบ เป็นการบอกกับสมองและหัวใจว่า ฉันพอเพียงแล้ว ฉันคู่ควรกับความรักโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร ในทางจิตวิทยาการยอมรับตัวเอง self acceptance คือรากฐานสำคัญของความสงบในใจ เมื่อเรายอมรับตัวเองได้ สมองจะเริ่มหยุดการเปรียบเทียบกับคนอื่น หัวใจจะหยุดวงจรความพยายามเพื่อถูกรัก ความรู้สึกขาดหรือความกลัวการถูกปฏิเสธจะค่อยๆคลายลง และเราจะเริ่มอยู่ได้อย่างเป็นอิสระจากการต้องให้ใครเห็นค่า นี่คือเหตุผลที่คนที่รักตัวเองจริงๆ ไม่ต้องวิ่งตามคำชม ไม่ต้องพยายามเก่งทุกเรื่อง แต่กลับรู้สึกสงบและมั่นใจ แม้ใครจะรักหรือไม่รักก็ตาม ลองคิดถึงตัวเองสักนิด ถ้าวันนี้คุณยอมรับความเหนื่อยของตัวเอง ยอมรับความอ่อนแอ และยอมรับว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ หัวใจคุณจะค่อยๆผ่อนคลาย ความวิตกกังวลจะค่อยๆจางลง และคุณจะเริ่มรู้สึกมีค่าในตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือขั้นตอนสำคัญของการกลับมารักตัวเอง ฟังเสียงตัวเอง หยุดฟังคำพูดคนอื่นสักชั่วครู่ แล้วถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจริงๆ ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าจะเหนื่อย อ่อนแอ หรือเจ็บปวด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณของความเป็นมนุษย์ ฝึกพูด affirmation ฉันมีค่า ฉันคู่ควรกับความรักโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร การพูดซ้ำๆจะช่วยให้สมองเริ่มเชื่อและหัวใจสงบ โอบอุ้มตัวเองด้วยความรักและความเข้าใจ เหมือนที่คุณอยากให้เพื่อนที่เหนื่อยล้าได้รับการปลอบโยน ทำแบบเดียวกับตัวเอง เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่อง คุณจะพบว่า การอยู่คนเดียวไม่ได้น่ากลัว ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับการถูกรับรองจากใคร และคุณสามารถมีความสุขได้แม้ในวันที่หัวใจอ่อนล้า ท้ายที่สุด การกลับมารักตัวเองในแบบที่ควร ไม่ใช่การสร้างตัวตนใหม่ แต่เป็นการกลับมาเจอตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อคุณเริ่มมองตัวเองด้วยความรักและเข้าใจ โลกภายนอกก็จะเริ่มสะท้อนความสงบนี้กลับมา คุณจะไม่ต้องพยายามเป็นที่รักของใคร เพราะคุณรู้แล้วว่า ตัวคุณเองก็เพียงพออยู่แล้ว เมื่อคุณเริ่มรักตัวเอง คุณจะไม่ต้องคอยให้ใครมาบอกว่าคุณมีค่า คุณจะไม่ต้องทำให้ใครรัก เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณคู่ควรกับความรักอยู่แล้ว และสิ่งมหัศจรรย์คือ เมื่อคุณรักตัวเองจริงๆ โลกภายนอกจะสะท้อนกลับมาด้วยความรักแบบเดียวกัน เพราะพลังงานที่เราให้ตัวเอง คือพลังงานเดียวกับที่เราดึงดูดจากคนอื่น ในยุคโซเชียล เราแทบจะถูกหล่อหลอมให้เปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น ทุกวันเราเห็นโพสต์ของเพื่อนที่ประสบความสำเร็จ เห็นภาพรอยยิ้มของคนที่ดูสมบูรณ์แบบ เห็นชีวิตที่ดูไม่มีปัญหา และบางครั้ง เราก็เริ่มสงสัยตัวเองว่าทำไมฉันถึงยังไม่ถึงจุดนั้น ทำไมฉันยังไม่ดีพอ แต่สิ่งที่คุณเห็นบนหน้าจอไม่ใช่ความจริงทั้งหมด มันคือ ภาพที่ผ่านการเลือก ผ่านการแต่ง ผ่านการกรอง มันคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของใครบางคน ไม่ใช่เวอร์ชั่นทั้งหมดของชีวิตเขา เมื่อเรายังเปรียบเทียบตัวเองกับภาพเหล่านั้น เราจะเริ่มทำร้ายหัวใจที่กำลังพยายามของตัวเอง เราลืมไปว่า แต่ละคนมีจังหวะของตัวเอง แต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง และความสำเร็จหรือความสุขไม่ได้วัดด้วยกรอบเดียวกัน จิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า social comparison สมองของเรามีแนวโน้มเปรียบเทียบเพื่อประเมินตัวเอง แต่การเปรียบเทียบที่มากเกินไปจะทำให้เกิดความรู้สึกขาดความพอเพียงและความอิจฉา ดังนั้น การหยุดเปรียบเทียบคือการคืนพลังกลับสู่ตัวเอง คือการบอกหัวใจว่า ฉันไม่ต้องแข่งกับใคร ฉันไม่ได้ตามหลังใคร ฉันอยู่ในจังหวะของตัวเอง บางครั้ง จังหวะที่ช้ากว่า หรือเส้นทางที่ดูแตกต่าง อาจเป็นจังหวะที่ลึกกว่า ที่ทำให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเอง และเข้าใจความสุขที่แท้จริง ลองสังเกตตัวเองสักนิด เวลาที่คุณไม่เปรียบเทียบตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นสิ่งเล็กๆ รอบตัว รอยยิ้มของตัวเอง ความพยายามเล็กๆ ที่ผ่านไป และแสงในตัวเองที่คุณเคยมองข้าม นี่คือก้าวสำคัญของการกลับมามีความสุขจากภายใน เมื่อคุณไม่เปรียบเทียบ คุณจะเริ่มรักตัวเองได้อย่างแท้จริง และความสงบจะค่อยๆไหลเข้าสู่หัวใจ จำไว้ ชีวิตคุณมีจังหวะของตัวเอง และจังหวะนั้น ก็มีค่าเท่ากับทุกความสำเร็จบนโลกใบนี้ สุดท้ายสำหรับวันนี้ อยากให้คุณหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ปล่อยให้ลมหายใจพาใจคุณสงบลง แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันพอแล้วกับการวิ่งตามความรัก ต่อไปนี้ ฉันจะรักตัวเองให้มากพอ นี่ไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่เป็นการให้กำลังใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการบอกหัวใจว่า คุณไม่ต้องพยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเองต่อใครอีกต่อไป เพราะความน่ารักของคุณไม่ได้เกิดจากสายตาใคร ไม่ได้เกิดจากคำชม แต่เกิดจากตัวคุณเอง มันอยู่ในรอยยิ้มที่คุณให้ตัวเอง อยู่ในความอ่อนโยนที่คุณมีต่อหัวใจตัวเอง อยู่ในแววตาที่มองตัวเองด้วยความเข้าใจและเห็นคุณค่า จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า intrinsic self-worth คุณค่าที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นกับคนอื่น แต่เกิดจากการที่คุณรับรู้และยอมรับตัวเองอย่างเต็มใจ ลองคิดสักนิด ในทุกวันที่คุณพยายามวิ่งตามความรักจากใครบางคน คุณลืมมองตัวเอง คุณลืมว่าตัวเองมีค่า และคุณลืมว่าความสุขไม่ได้ขึ้นกับใคร แต่วันนี้ คุณได้โอกาสที่จะหยุด คุณได้โอกาสที่จะหายใจ คุณได้โอกาสที่จะกลับมารักตัวเอง ยิ่งพยายามเป็นที่รัก ยิ่งลืมว่าตัวเองก็น่ารักอยู่แล้ว การรักตัวเอง คือการให้หัวใจได้พัก คือการหยุดวิ่งตามความคาดหวังของใคร คือการเข้าใจว่า คุณเพียงพอแล้วในแบบที่คุณเป็น วันนี้ขอให้คุณยิ้มให้ตัวเอง ขอให้คุณโอบอุ้มหัวใจของตัวเอง ขอให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบที่เกิดจากภายใน เพราะเมื่อคุณรักตัวเองได้เต็มที่ โลกภายนอกก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีกต่อไป และคุณจะเริ่มดึงดูดความรักและความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่เกิดจากใจคุณเอง